ประถมมัธยมจะเริ่มที่วัดธรรมจักรจากนั้นก็จะไปต่อที่มหาวิทยาลัยนะครับส่วนที่สำคัญที่โรงทานโรงประกอบเลี้ยงคล้ายๆกับโรง
เล็กๆนะคะอยู่ด้วยนะคะ
ครับ จะจะใช้ประโยชน์ได้นานแล้วก็มีความหลากหลายต้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เชื่อว่าหน่วยนะคะของเราเนี่ยจากหน่วยต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ได้เรียนด้วยนะคะ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับอย่างเช่นไม้ดอกไม้ประดับจะเป็นดอกดาวเรืองหรือว่าไม้มงคล
ค่ะ
ภาพระดับชั้นในพล ชุดที่สองเป็นการถ่ายภาพชั้นในพลและเช้ากับกิจกรรมที่ดำเนินการในวันนี้
ค่ะ
ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่ง
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นิยาจามะ
นะโมตัสสะภะ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปา
อาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาทาเวระมณีสิกขาปะทังสเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยา
ทิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ
วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปยะปริตังครูทะมังคะลัง วิปติปังครูทะมังคะลัง
สระตังสะเสนัง
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ตามของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีรวมทั้งสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขา และปวงชนชาวไทย ทรงมีพระราชเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี และ ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำ
นั่นก็คือพันธุ์อเมริกันบาร์บันนะคะเป็นวัวเนื้อค่ะ
ตายไปตามกาลเวลา
หา น้องโชคอนันต์อยู่นะคะ ส่วน อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และคันสุดท้ายนะคะ
ครับจากนี้ไปก็จะนำไปเลี้ยงนำไปขุนนะครับให้เกิดที่ได้ดำเนินการ เริ่มบริจาคโลหิต นะครับซึ่งจะเริ่มดำเนินการ
หลายคนที่เคยบริจาคโลหิตครั้งแรกนะคะที่ นี่ค่ะ ผู้ผู้ดูแลผู้บังคับบัญชาค่ะก็จำความรู้สึกครั้งแรกของการบริจาคโลหิตครั้งแรกได้ว่าตื่นเต้นแล้วก็เจ็บนิดนึง ถูกต้องค่ะแล้วก็เลือดเนี่ยคือออกมาได้ง่ายขึ้นไม่ นอกจากจะ วันนี้ค่ะท่านประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามก็ได้
วันนี้เรื่องเรา
ทำงานเยอะนิดนึงไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ากองทัพภาคที่สาม
ด้านนี้เลย
นะคะ มี เกียรตินะคะยังมีนะคะ โอ้
โรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับดูแลอำเภอผาปลวกนะครับโดย